ตอนนั้นคือก็เครียดอะค่ะว่าแบบณตอนนั้นหนูยังไม่รู้เลยว่าชีวิตจะต้องไปทางไหนแล้วก็
ค่ะ
อยากไปเมืองนอกค่ะ
แล้วน้องเนยเชื่อเรื่องสายมูไหมคะ
วิค่อนข้างที่จะ100%เลยมั้งคะค่อนข้างที่จะเชื่อค่ะ
ค่ะ
แต่ก็เชื่อแต่ว่าไม่ได้งมงายถึงขั้นว่าแบบว่าเราแยกแยะไม่ออกว่าอันไหนแบบ หลอกหรือว่าอันไหนจริงหรืออะไรประมาณเนี้ยค่ะปู่ก็เตือนน้องหนูว่าระวังนะรถล้มขาหักนะหลังงานวันเกิด พอผ่านงานวันเกิดไปไม่เท่าไหร่ก็
ค่ะ
ขาหักข้างซ้ายเข้าโรงพยาบาลนอนไอใช่ค่ะนอนไอซียู
น้องชายใช่ไหมคะ อืมค่ะ
มันเป็นเรื่องที่รู้สึกว่ามันคงไม่มีใครมานั่งเดากันได้แต่ถ้าอันไหนที่เรารู้สึกว่าแบบปู่รู้สึกว่ามันไม่น่าดีกับตัวหนูนะแต่ถ้าหนูยังดื้อหนูก็คงต้องแบบ ไปรับบทเรียนของหนูเองแต่คือ
ค่ะ
หนูก็ไม่เคยดื้อเพราะหนูไม่อยาก <laughs> เหนื่อยกับชีวิตอย่างเงี้ยพี่หนูก็เลยรู้สึกว่า ก็ถ้ามันดีอยู่แล้วหนูก็แค่ทำต่อไปอะไรเงี้ย
สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับแอดมินกิฟต์นะคะเป็นแอดมินของบ้านบารมีบรมครูพ่อแก่108อีกท่านหนึ่งนะคะวันนี้เนื่องจากมีน้องเนยนะคะมาจากประเทศ
ออสเตรเลียค่ะ
เพิ่งลงเครื่องมาแล้วก็มาหาท่านปู่เลยค่ะวันนี้มีคำถามมาถามน้องเนยนะคะ
ได้ค่ะ
ค่ะว่าน้องเนยค่ะรู้จักที่นี่ได้ยังไงคะ
รู้จักที่นี่ครั้งแรกคือเพื่อนแนะนำมาค่ะคือตอนแรกตอนนั้นคือก็เครียดอะค่ะว่าแบบณตอนนั้นหนูยังไม่รู้เลยว่าชีวิตจะต้องไปทางไหนแล้วก็
ค่ะ
อยากไปเมืองนอกอะค่ะคงอยากไปเรียนต่อเมืองนอกเหมือนเด็กคนอื่นๆเขาแต่ก็ไม่รู้ว่าวีซ่าจะผ่านไหมมันก็ไม่มีที่พึ่งอะค่ะเพื่อนก็เลยบอกว่าเฮ้ย
ค่ะ
ลองมาไหมอะไรเงี้ย ใช่ลองมาแบบลองมาถามไหมเผื่อแบบจะได้มีกำลังใจหรือจะได้มี
อืม ค่ะ ค่ะ
หนทางในการไปต่อ
ค่ะแล้วน้องเนยเชื่อเรื่องสายมูไหมคะ
วิค่อนข้างที่จะ100%เลยมั้งคะค่อนข้างที่จะเชื่อค่ะ
อืม ค่ะ
แต่ก็เชื่อแต่ว่าไม่ได้งมงายถึงขั้นว่าแบบว่าเราแยกแยะไม่ออกว่าอันไหนแบบ หลอกหรือว่าอันไหนจริงหรืออะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ค่ะแล้วที่นี่อะค่ะให้คำแนะนำ ค่อนข้างแม่นไหมคะ
อ๋อสำหรับหนูอะค่ะมันก็เจอกับชีวิตมาก็เยอะค่ะรวมถึงเรื่องน้องชายหนูด้วยที่แบบ
ค่ะ
เห็นชัดๆเลยอะค่ะว่าแบบ
ค่ะ
ที่ปู่บอกที่ปู่เตือนที่ปู่สอนมาตลอดก็คือมันคือเรื่องจริง
ค่ะ ค่ะ
ก็อย่างเช่นว่า ปู่ก็เตือนน้องหนูว่าระวังนะรถล้มขาหักนะหลังงานวันเกิด
อื
พอผ่านงานวันเกิดไปไม่เท่าไหร่ก็
ม ค่ะ
ขาหักข้างซ้ายเข้าโรงพยาบาลนอนไอใช่ค่ะนอนไอซียู
น้องชายใช่ไหมคะ อืมค่ะ
มันเป็นเรื่องที่รู้สึกว่ามันคงไม่มีใครมานั่งเดากันได้
เออใช่ค่ะแล้วจากที่มาครั้งแรกอะค่ะได้คำแนะนำแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
อุ้ยตอนแรกหนูก็นั่งร้องไห้เลยค่ะว่าปู่ก็เหมือนพูด อดีตของหนูที่แบบมันไม่มีใครรู้ part หนึ่งของเราที่มันไม่มีใครรู้อะค่ะ
ค่ะ
ที่แบบเราเคยทำร้ายตัวเองนะเราเคยป่วยเป็นซึมเศร้านะจนถึงขั้นแบบเข้าโรงพยาบาลอะไรเงี้ย
อืม แต่หนูก็ไม่เคยเล่าให้ใครฟังถูกต้องไหมคะ
ไม่เคยค่ะไม่เคยเล่าให้คนนอกฟังคือจะมีแค่ครอบครัวที่รู้แต่ว่าเพื่อนก็จะไม่ค่อยรู้อะไรเงี้ยจะมีแค่ part ครอบครัว
ค่ะ จ้ะ
แล้วปู่ก็แบบเพิ่งมาเจอปู่ก็มาทักว่าอย่าทำร้ายตัวเองอีกนะ
เออ
เพราะว่าชีวิตหนูยังแบบไปได้ไกลกว่านี้ใช่
ไปได้ไกลกว่านี้ ค่ะ
พอมาถึงตรงนี้ตอนที่พี่กิ๊ฟบอกว่า อยากให้เห็นรูปก่อนแล้วก็ตอนนี้มันก็ต่างกันจริงๆอะพี่
ตอนมาแรกๆค่ะน้องเนย
<laughs> หมอง
มองใช่ค่ะจะไม่ได้สดใสเหมือนตอนนี้นะคะคือตอนนี้น้องเนยจะสวยมาก
ใช่ ไม่
จะดู
พี่กิฟฉีดยาหนู
<laughs> แต่น้องเนยสวยมากค่ะตอนนี้
ค่ะ
ค่ะแล้วหลังจากที่ได้รับคำแนะนำแล้วอะค่ะ กลับไปอะค่ะแล้วเป็นยังไงบ้างคะชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะหน้าที่การงานความรักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ปู่ก็จะบอกตลอดค่ะว่า ถ้าแบบ เราเชื่อฟังเขาหรือว่าเราไม่ได้ดื้อกับเขาอะไรที่เขาแนะนำว่ามันดีเราก็แค่โอเคทำต่อไปแต่ถ้าอันไหนที่เรารู้สึกว่าแบบปู่รู้สึกว่ามันไม่น่าดีกับตัวหนูนะแต่ถ้าหนูยังดื้อหนูก็คงต้องแบบ ไปรับบทเรียนของหนูเองแต่คือ
ค่ะ
หนูก็ไม่เคยดื้อเพราะหนูไม่อยาก <laughs> เหนื่อยกับชีวิตอย่างเงี้ยพี่หนูก็เลยรู้สึกว่า ก็ถ้ามันดีอยู่แล้วหนูก็แค่ทำต่อไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมค่ะแล้วมีวันนี้พี่กิฟจะให้ฝากอะไรถึงปู่
ถึงปู่เหรอคะ
อยากใช่ค่ะอยากพูดอะไรกับปู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อุ๊ยจะซึ้งไหมอะ
<laughs>
บิ๊กซีนนะเนี่ย
เด็กใช่ไหม
ไม่ก็หนูแค่รู้สึกว่าวันแรกที่หนูเดินเข้ามาที่นี่กับวันนี้ปู่ก็เคยบอกหนูว่าวันหนึ่งหนูจะต้องเดินเข้ามาด้วยที่แบบไม่ใช่ลุควันนั้นก็คือแบบไม่ใช่ลุคหมองโทรมหรือว่าลุคที่มันรู้สึกว่ามันไม่มีสง่าราศีวันหนึ่งหนูจะเดินกลับเข้ามาโดยที่หนูรู้สึกว่าหนูโตขึ้นมามากขึ้นหนู
ค่ะ
mindset หนูเปลี่ยนขึ้นหนูดูดีขึ้นหนูมีสง่าขึ้น
ใช่
ใช่แล้วปู่ก็พอเห็นตัวเองวันนี้แล้วปู่ก็เลยว่าลองเปรียบเทียบดูนะว่ามันจริงหรือเปล่าแบบที่ปู่พูด
ค่ะ
ปู่ก็เลยบอกว่าวันหนึ่งแล้วหนูจะต้องมาขอบคุณเขาแล้ววันนี้หนูก็กลับมาขอบคุณเขาค่ะ
อืมค่ะแล้ว ท่านปู่มีอะไรจะพูดกับลูกศิษย์ท่านนี้บ้างไหมคะ
จากที่ข้านี่นะ แนะนำครั้งแรกข้าเห็น เด็กคนนี้แล้วข้ารู้สึกว่า ข้าอยากจะปั้นขึ้นมาหรือจะชุบชีวิตใหม่ให้ลูกศิษย์ท่านนี้ จากที่ว่าดวง พี่น้องเนี่ยคู่เนี่ยน่าจะถึงคาด ไม่ใช่น่าจะถึงคาดเลยแหละ เพราะต้องจบชีวิตด้วยการที่ฆ่าตัวตาย ข้าก็เลยมาชุบชีวิตใหม่ ให้เด็กคนนี้ที่มีจะอยากให้มีอนาคตที่ดีกว่านี้เจอคนที่ดีๆมากกว่านี้เจอทั้งสังคม คนรอบข้างครอบครัว และทุกวันนี้ที่ผ่านมาได้ ข้าก็ได้แนะนำไปหมดแล้ว อยากจะให้ ได้ดีมากกว่านี้ ข้าบอกแล้วว่าเด็กคนนี้ อนาคตข้างหน้าต้องกลับมาขอบคุณข้ามากกว่านี้อีกสิ่งที่ข้าได้แนะนำไป ข้าได้แนะนำ ให้คำปรึกษาไปอะไรหลายๆอย่าง แล้วก็ทำตามข้าทุกอย่าง ก็ถึงประสบความสำเร็จมาครึ่งทาง เกือบจะครึ่งทางแล้ว
เดี๋ยวจะขึ้นค่ะ
แล้ว อันนี้ถึงช่วงสุดท้ายของเราแล้วนะคะ อยากให้ปู่อะค่ะ ให้พรหรือว่าให้คำ ให้พรกับลูกเพจอะค่ะ ที่กำลังชมเพจเราอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
ก็ เพราะดวงแต่ละคนเนี่ยมันจะไม่เหมือนกัน มีขึ้นมีลง ถ้าแล้วแต่ความเชื่อนะ มันต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยแล้วก็ หลายๆอย่าง ให้มาเปรียบเทียบกันดูว่าการที่ข้าทักไปแล้วเนี่ย มันจะเป็นจริง และสิ่งที่ข้าเห็นเนี่ยมันเป็นจริง ก็อยากให้ ศิษยานุศิษย์ทุกๆท่านเนี่ยแหละ ให้กลับไปพิจารณาดูว่าสิ่งที่ข้าพูดข้าแนะนำเนี่ย มันมาจากใจข้าข้าหวังดีไม่อยากให้ลูกศิษย์ที่ต้อง เดินหลงทาง หรือว่าไปเจอกับ คนที่ไม่ดี อยากให้มีอนาคตที่ดี
ค่ะ ตอนนี้มาถึงช่วงสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะ ของ EP นี้แล้วค่ะ
ค่ะ สำหรับหนูนะคะหนูก็แค่มองว่า จริงๆความเชื่อมันก็ขึ้นอยู่ส่วนบุคคลนะคะไม่ได้อยากให้ใครมาต้องงมงายหรือว่าลบหลู่แต่ หนูก็มองว่า หนูอยู่กับปู่แล้วหนูแค่รู้สึกว่าปู่สอนหนูโดยหลักธรรมแล้วก็หลักชีวิตจริงด้วยค่ะไม่ได้ชวนเชื่อหลงงมงายไปกับการที่ต้องแบบ เขาเรียกอะไรอะพี่แบบที่เขาเป็นสายนั้นอะหลงงมงายแบบ
ค่ะ ค่ะ
โดยที่แบบไม่รู้อีโหนอีเหน่ชี้แนะนำในทางที่ผิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะปู่ก็สอนหนูในเรื่องของแบบ
ค่ะเพราะตอนนี้ ค่ะ
ต้องดูหลักความเป็นจริงด้วยนะต้องดูหลักธรรมด้วยนะว่าแบบ อะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็เลยแบบว่า ก็อยากให้แบบ เวลามีใครมาดูหรือว่าติดตามก็ขึ้นอยู่กับพิจารณญาณของแต่ละคนด้วย ค่ะ
ค่ะ อันนั้นวันนี้ถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะคะอันนั้นกราบขอบคุณน้องเนยด้วยนะคะค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ